ปลาดุกผัดฉ่ามาแล้วจ้า ทำเมนูนี้ทีไรอดเติมข้าวไม่ได้เลย ทำสูตรนี้เนื้อปลาดุกออกมาจะไม่เละและที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะ พริกแกงก็เข้าเครื่องถึงเนื้อปลาดุกดี รสชาติที่ออกมาก็จะได้มีความเผ็ดของพริกแกง นัวตามเค็มนิดๆกลมกล่อมที่สุดแซ่บลงตัวมากปะไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากเราจะมาล้างปลาดุกกันก่อนเลย Kruabaanbiz ล้างปลาดุกด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะ นำเขามาแช่ไว้ก่อนสักสองนาที แล้วเราก็จะมาล้างเขาให้สะอาดดีเลย เมือกใสๆเมือกลื่นๆถูออกให้หมดให้สะอาดเกลี้ยงไปเลยนะ ล้างเขาไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะใสดีเลย ได้เนื้อปลาดุกที่สะอาดไร้กลิ่นคาวแล้วป่ะเราไปลงมือผัดกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ Kruabaanbiz จะใส่พริกแกงใต้แล้วก็พริกแกงเผ็ดรวมกันนะ ผัดเขาให้หอมฉุนดีเลย พอผัดพริกแกงจนหอมฉุนได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อย แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลย ใส่ผงปรุงรสหรือผงนัวลงไปตามชอบ น้ำตาลสักสองช้อนชา พริกไทยนิดหน่อย ซอสหอยประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มลงไปสักหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร รอให้น้ำพริกแกงของเราร้อนจัดแล้วเราก็ใส่ปลาดุกลงไปได้เลย พอเนื้อปลาดุกด้านล่างเริ่มจะสุกแล้วเราก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง จากนั้นก็ใส่กระชายซอยบางลงไปตามด้วยพริกเหลืองซอยบาง พริกไทยสดใบมะกรูดฉีก แล้วก็เร่งไฟแรงผัดเขาให้หอมดี ผัดให้เข้าเครื่องไปเลย ชิมรสตามใจชอบ แล้วเราก็ปิดจบด้วยใบกระเพรา แล้วเราก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาดุกผัดฉ่าของ Kruabaanbiz พร้อมขึ้นโต๊ะ ได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงเข้าเครื่องเนื้อปลาดุกดี รับรองว่ามีเบิ้ลข้าวแน่นอน ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้นะ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ